ยศนายหนูรู้จักสัตว์ชนิดไหนบ้างคะ
มันจะตก
หมายถึง
ด้วง
ด้วงหนูล่ะอาจจะกรีดค่ะตอบเลยค่ะ สัตว์ชนิดไหนที่หนูรู้จัก เอาคิดนานเอาเดี๋ยวไปคนอื่นอะ อะไรคะสัตว์ชนิดไหน
ยีราฟ
ยีราฟภาษาเขมรก็ยีราฟเหมือนเดิมเนาะอ่ะบาสล่ะคะ หมาภาษาเขมรว่า
สุนัข
เขมรเขมร
ยะ
เขมรไม่ใช่ภาษาอังกฤษ อะไรนะบาสอะไรนะคะ สุนัขภาษาเขมรว่าไง ฮะ รู้จักไหมแสดงว่าไม่รู้จัก
ไม่อยู่
อ่ะ หนูล่ะ
วัว
วูอ่ะ แตงกวา สัตว์ชนิดไหนที่หนูรู้จัก
นก
นกภาษาเขมรว่า อ่ะช่วยเพื่อนหน่อยภาษาเขมรนก
จ้าค่ะ
อ่ะกนจับกนจับอ่ะหนูคนต่อไป
กับผี
อ่ะคนนี้ สัตว์ชนิดไหนคะ
ใครเอานกเทนเขา
ที่หนูตอบน่ะ
หมู
หมูหมูภาษาเขมรว่า
จุก
อะไรนะคะ
จุก
จุกจุกอ่ะหนู
ปลา
ปลาภาษาเขมรว่าไงปลา
เตเต้เต้
หนูล่ะ สัตว์ที่หนูรู้จักกบ ภาษาเขมรว่า
อังเกล
อังเกบ อ่ะอังคณัสนัน
เป็ด
เป็ดภาษาเขมรว่า
เตีย
เตียอ่ะ หนูล่ะคะ
กบ
กบมาเพื่อนพูดไปแล้ว อังแกบเนาะอ่ะ อะไรคะ ที่หนูรู้จักสัตว์ที่หนูรู้จัก
วัว ควายไงควายค่ะ
ควายภาษาเขมรว่า
กระบอย
กระเบยอ่ะ
บุญ
อังสุมาลิน
จระเข้
จระเข้ว่ายังไงคะภาษาเขมร
สปือกระปือสปือสปือ
อะไรนะเอาชัดๆสามปือใช่เหรอใช่ไหม
กระปือ
อ่ะกระปือกระปืออ่ะมาฝั่งนี้บ้างอ่ะอติเทพ
ปัว
ปัวคืออะไรคะ
งู
งูอ่ะนาข้าว
แมวค่ะ
แมวว่ายังไงภาษาเขมร
มิว
มิวอ่ะมิวมิว อ่ะหนู
ใครมีสีส้มคะ
สัตว์ชนิดไหนที่หนูรู้จัก หนูรู้จักสัตว์อะไรคะ
ควาย
ควายกระเบยกระเบยเพื่อนตอบไปแล้วอ่ะหนูล่ะ
กระรอก
กระรอกภาษาเขมรไม่ทราบอันนี้คุณครูก็ไม่ทราบอ่ะนัดกมล สัตว์ที่หนูรู้จัก
นก
นก นกว่าไงนะนก
กุนจ้า
อาโกนจับโกนจับเพื่อนพูดไปแล้วอ่ะซ้ำกันไม่เป็นไรเก่งมากเลย